สวัสดีครับ มาพบกับแล้ว Tesgg สี่สี่ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวของ Fatal Combat ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครจุนที่เป็น game pass นั่นเองนะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครจุนนะครับ ตัวละครจุนอาจจะยังไม่เสร็จนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามานั่งรีวิวตัวละครจุนดีกว่า แน่นอนก่อนที่เรารีวิวนะอ้าวรีอ่ารีพันก่อนที่เราจะรีวิวนะครับ อ่า ผมจะบอก skill ไว้ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็อะไรคืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงครับ งั้นไปเราไปดูก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ งั้นไปไปดูดีกว่า สิ่งแรกที่จะมารีวิวก่อนเลยคือ อ่า กด Q แล้ว เอ็ม วัน นะครับ จะเป็นการพุ่งไปเตะแบบนี้นะครับ ไปดูกันดีกว่า แน่นอนตัวละครอื่นนะพุ่งเตะนะ อ่า อาจจะเป็นแบบไม่มีเสียงพากย์อะไรนะครับ แต่ของจุนเนี่ยมันจะมีเสียงพากย์นะ ไปดูละสาม สอง หนึ่งไป
That is true Kung Fu.
แต่วันนี้ครับ เรามาดู skill หนึ่งครับ skill หนึ่งครับ Shadow Clone เป็นการปล่อยเงาแบบเป็นการปล่อยโคลนออกมานะ ร่างแยกนะครับนอกถ้าเรากดอีกทีนะครับ ปล่อยร่างแล้วก็กดอีกทีจะเป็นทางจะเป็นการ teleport ไปนั่นเอง ไป เราไปดู skill สองครับ skill สองครับ จะเป็นการต่อยนะครับ ไม่ต้องโดนสตูได้นะครับ แล้วก็กดอีกรอบจะเป็นการพุ่งไปเตะแบบนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง ไปประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นั่นเองนะ งั้น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวต่อเนี่ย เดี๋ยวเราจะบอกนะครับ skill สองครับ สามารถต่อยแบบวืดๆได้นะครับ แบบแบบไม่ต้องโดนศัตรูนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าสาม สอง หนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับ คือไม่ต้องโดนศัตรูครับ สามารถกดได้เลย แต่ถ้าเราโดนต่อยอีกทีนะครับ เราจะไม่สามารถกดอีกครั้งหนึ่งได้นะ และถ้านะ skill สองครับ ถ้ากดกับ skill หนึ่งคือสองบวกหนึ่งเนี่ย จะเป็นการ teleport ไปเตะตามนะครับอันนี้ไปดูนะสาม สอง หนึ่ง เอ้า ติด cooldown เอาใหม่ไปอ่าสาม เราเองครับ cooldown มามามาเคยมาสาม สอง หนึ่งแต่วันนี้ครับ skill สามครับ จะเป็นการเคลือบแบบนี้นะครับ จะเป็นการเคลือบนะครับ ถ้าศัตรูมาต่อยเนี่ย เราจะเป็นควันนะครับ แบบหายไปนะ แบบเป็นการ teleport เหมือน teleport ของ เค เจ แบบ Five Season นะครับ ประมาณนั้นอะแบบหายล่องหนประมาณนั้นนะครับ แล้วมาดู skill สี่ครับ skill สี่ครับ จะเป็นการพุ่งไปฟันแบบนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง จะมานี้ครับแล้วไปดู skill ต่อไปดีกว่า skill สองครับจะเป็นการปามีดพุ่งไป support ไปฟันแบบนี้ครับ สวัสดีครับ skill สามเอ้ยก่อนเรารีวิว skill สาม skill สองเนี่ยมี uppercut นะครับถ้าเราต่อย uppercut แล้วกด skill สองเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปเตะตามนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับไป รอ cooldown กัน นะ เอามามามา ได้ได้ละไปดูนะครับ รอเลยนะ ไปสามสองหนึ่ง จะวันนี้ครับ ส่วน skill สามของจุนครับจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับแน่นอนเคาน์เตอร์ของจุนครับถ้ามีศัตรูมาต่อยเนี่ยเราจะจับทุ่มนะครับ มาเรามาดู skill สี่กันดีกว่า skill สี่ครับจะเป็นการ จับลากศัตรูนะครับถ้าศัตรูอ่ะบล็อกหรือแบบ โดน down slam เนี่ยสามารถกด skill สี่ได้นะครับไปดูเดี๋ยวสามสองหนึ่ง แน่นอนครับรอบแรกเนี่ยจะเป็นการจับลากครับรอบสองเนี่ยจะเป็นการฟันนะ แล้วมาดูอันต่อไปดีกว่า wall combo นะครับจุดมี wall combo ด้วยนะไปไปดูดีกว่า ขอใช้เวลาไปเลยนะครับช่วงนี้ผมขอเร่ง speed เลยกันนะไป ไป ฮึบ อืออืออือโอ้ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแบบที่นั่นขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะตัดเสียงช่วงช่วงนั้นออกไปนะ อ่ะแล้วมารีวิว skill C ครับ skill C ครับจะเป็นการพุ่งไปฟันนะครับถ้าสตูโดนอ่ะสตูจะมีปุ่มให้กดหลบนะครับแต่ถ้าเวลาจุนใช้น่ะจุนจะไม่เห็นอะไรนะครับไปมาดูนะสามสองหนึ่ง Too easy จะประมาณนี้ครับสำหรับจุนนะส่วน ultimate ครับยังไม่มีนะนี่กดให้ดูเลยยังไม่มีนะครับ
That is true Kung Fu.
วันนี้ครับสำหรับจุนดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเล่นในแบบจริงกันเลยดีกว่าสามสองหนึ่งไป เราไปตัดฉากตอนที่ไปอยู่ในด้านด้านในแบบเลยนะครับไปไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้แล้วก็เข้ามาในแบบที่เรียบร้อยแล้วก็ไปแอบเก็บตัวของอ่าลอร์ด เอ่อ Too Easy มาด้วยนะสำหรับจุนนะผมคิดว่าเอ่อเราหาคนคิวสักสองคิวเดือน อ่าผมคิดว่าผมขอปรับเสียงเกมนะครับเพราะว่ามันดูดังเกินไปนะ เดี๋ยวจะเหมือนของชินจินะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะเบาหรือเปล่านะเพราะว่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็จะพยายาม อ่าพยายามดูครับ อือ มาเนี่ย ฮึด อือ อาจจะสลับไปมานะครับแบบเปิดสองเสียงหรือแบบพวกนี้นั่นก็อาจจะเบาปรับไปช้าไปนะครับ เออ โอง อือฮึดอือ ฮึบตึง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 โป้ง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ได้เวลา too easy อ้าวคิดว่าจะหลบได้ แหมทำเป็นเก่งเลยนะตอนแรก ไม่ต้อง เออฮึดเออฮึดเออฮึดฮึดเออฮึเออกระดูกแตก เรียบร้อยได้หนึ่งคิว ผมขอเพิ่มเสียงแล้วกันเพราะว่ามันดูเบาๆนะ ถ้ามันดังก็ขอโทษนะครับ ผมพยายามปรับเต็มที่แล้วนะ อุ้ย เอาว่ะ ฮึด เพื่ออือ รับประทานนิดนึง คือขัดจะคุย โอ้ย เออเฮ้ยฮาวได้ไงวะ ไม่น่าจะทำได้นะวะ เออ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 ตาย โอ้ เอ๊ะเอ๊ะนะอ้อ เกี่ยวจุดไปโอ้ย เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะเพราะว่า เออเสียงในเกมมันดังนะเลยไม่พูด เก็ดดังอ่อน เออเอ้ย เฮ้อ เฮ้อ That is true kung fu. ฮึด ไม่ต้องไม่ต้อง นี่นี่นี่ โดนเข้าไป Let's go เอ้ยฮึด เออโดน too easy อ้าวเป็น too easy ป่ะ อ้าวไม่โดนอ้าว เอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอ้ยคือคัตเตอร์เว้ย ดังอีกแล้วเมื่อกี้ดังอีกแล้ว ขอโทษนะเพราะว่าผมยังปรับไม่ ค่อยคล่องเท่าไหร่คือแบบใน ผม ผมอาจจะได้ยินแบบเสียงมันอาจจะเบาก็ได้คือผมอะได้ยินเสียงดังแต่อ่าคนดูอาจจะได้ยินเสียงเบาๆก็ได้เพราะว่าผมใส่หูฟังไง เลยดังๆนะครับ ทูอีโอไม่โดนโอเสียดาย ที่เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ แย่ อันนี้แย่ของแท้ ไปเลย Shadow Clone เฮ้ยเข้ามาอ้าว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไปเลย Shadow Clone มันเป็นต่อยร่างโคลนอ้ายหายเลย ไม่ต้อง โอ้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  what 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 Oh, that is true kung fu อยู่ดีๆก็ได้คอนเทนต์เฉย อืออือฮึบฮึบโป๊ะ ต๊อกกระดูกแตก ไปเลยใช้ทุกคน เฮ้ยหลบได้ โนบอเกอ้าว โอ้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  เฮ้ยหายตัว ทำอะไรเมื่อกี้ อ้าวต่อยไม่โดนอีกนะ อื้อฮึดอื้อฮึดฮึดอื้อโป๊ะ ตะ ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ย ลักกี้ยังเลย อื้อฮึดอื้อ ฮึบม้วนตัว นี่สี่สิบห้าองศาน้อง ไปเลยใช่ทุกคน หายตัว ต่อยไม่เข้าหรอกหายตัวอยู่ แหมอ้ายก็ คือคัตเตอร์คุย เรียบร้อยตายงั้นแค่นี้ครับจบคลิปครับอย่างนั้นอ่าไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบายครับ ทุกคนอย่างนั้นผมจะจะแบบอ่า จากลากันนะครับอย่างนั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับอย่างนั้นบ๊ายบายทุกคน teleport อย่างนี้เลยละไปละไปละไปละ เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราต้องจากกันไปนะครับผมขอพูดบางอย่างก่อนนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปวันอาทิตย์ทุกๆครั้งนะครับคือ มีลงบ้างแต่ไม่ได้ลงทุกๆครั้งนะครับก็คือ อาจจะแบบลงนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงบ่อยขนาดนั้นนะวันอาทิตย์แล้วก็ ผมจะ อาจอาจจะลงอาจจะ live stream หรือไม่ได้ก็อย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างก่อนไปนะครับคืออ่าใครที่มีเกมอะไร เกมเกมนะครับเกมเกมอะไรแนะนำให้ผมอัดน่ะอ่าพิมพ์ชื่อเกมไว้ในใต้ คลิปนะครับแบบใต้อ่าคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปอ่านนะแล้วก็ลองไปเล่นดูอย่างนั้น ก่อนที่เราจะไปกันครับอย่างนั้น ผมขอเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับทุกคน